ก็ส่วนส่วนมากส่วนมากเนี่ย ในทีมพี่เนี่ยเข้ามานะคะก็เริ่มจากการขายหลังจากขายแล้วเนี่ยเราควรที่จะทำเรื่องอะไร ต่อไปเป็น อันดับแรก
โอเคครับ ก็ถ้าสมมติผมขายสินค้าใช่ไหมครับ ผมขายสินค้าคนคนหนึ่งคนใช่ไหมฮะ ผมสมมติมันเริ่มที่จุดนี้
ๆอืม
แล้วเราขายได้แล้ว สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะ follow ให้เขาเห็นผล แต่ระหว่างที่เขาเห็นผลเรื่องสินค้าครับ ผมคิดว่าคนหนึ่งคนน่ะ ถ้าเราไม่พูด ผมว่าเขาก็ ไม่ได้สนใจ อาจจะสนใจและไม่สนใจในสิ่งที่เราพูด แต่ถ้าเราพูดจะมีโอกาสมากกว่าแน่นอนก็คือ ผมจะพูดห้าคุ้มทุกครั้งเลย ที่ผมมีผมมีลูกค้าห้าคุ้มก็คือแผนธุรกิจอะครับ ว่าการที่เขาใช้สินค้าเห็นผลน่ะเขาได้เงินด้วยนะ เรากำลังจะบอกสิทธิประโยชน์เขาสำหรับผมคือกำไรเรามีส่วนหนึ่งได้ แต่ผมคิดว่าเราควรจะไม่เอาแบบคล้ายๆอย่ากลัวการที่จะกล้าบอกว่าธุรกิจนี้ มันมีมันมันเป็นโอกาสสำหรับเขาด้วย เพราะว่าสมมติกำไรสินค้าชิ้นหนึ่งครับ สมมติรีบอนก็ได้นะกำไรประมาณ สองถึงสามพัน บาทขั้นต่ำประมาณสามผมใช้คำว่าประมาณ สามถึงแปดพัน บาท แต่พี่รู้ไหมครับว่าถ้าเขาเห็นผล สมมุติเขาเห็นผล แล้วเราชวนเขามาคุยห้าคุ้มเล่าแผนธุรกิจ แล้วเขาแค่คนเดียว เขามี เครือข่าย เอาแค่เขาขายได้ยี่สิบสามสิบเซตเลย เขาเข้ามาทำธุรกิจกับเรา ผมว่าพี่ได้เงินเป็นหลักแสนนะครับ เพราะว่าแผนธุรกิจมันออกแบบมาให้เราเปิดโอกาส นะฮะถ้าเราถ้าเราเข้าใจในเรื่องของแผนว่า คือเขามันเป็นแผนแบบ win-win ครับเขาขายได้เขาได้เงิน ส่วนเราก็ได้เรื่องของ volume ของเรียกว่าการสร้างทีมโบนัสสาขา แล้วก็ค่าสอนงาน ตรงเนี้ยมันก็จะได้เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะฮะ ถ้าถามว่าผมทำอะไรผมจะทำกระบวนการข้อสี่ข้อห้า หลังจากขายได้ นะฮะ จนเขาบอกผมว่า จริงๆมันก็มีเรื่องการติดตามในธุรกิจนะครับ จะอยู่ในคู่มือเล่มนี้ ที่ชื่อว่าห้าตาม นะฮะ มองเห็นไหมนี่
เห็นค่ะ
มันจะเป็นหน้าชมพูครับ หน้าหลังสุด ผมจะทำกับคนคนหนึ่งครับ ผมจะทำสิ่งที่เรียกว่าห้าตาม
อืม
คือเราจะตามให้ครบทุกข้อ จนเขาบอกเราว่าเขาไม่สนใจเลย เราก็จะเป็นเพื่อนกับเขาเหมือนเดิม ก็แค่ไม่คุยธุรกิจ ไม่คุยเรื่องนี้ แต่ผมจะตามทุกข้อเลยครับ คือในในกลุ่มเราระบบเนี่ย ถ้าในคู่มือ ห้า เอฟ หน้าสีชมพูนะครับ หน้าหลังสุดอ่ะ เขาจะบอกว่า step แรกนะ ให้ตามด้วยสินค้า ชวนเขาใช้ก่อน แล้วพอเขาใช้ให้เราตามด้วยสื่อนะ เพราะเผื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมเขาจะได้อินมากขึ้น หรือเขาอาจจะสนใจเรื่องธุรกิจก็เป็นได้ถูกไหมฮะ แล้วเราก็ตามด้วยโค้ช อ่าในคู่มือจะบอกว่าให้ตามด้วยโค้ชนะครับ เพราะว่าโค้ชจะเรียกว่าช่วยเปิดใจให้เราให้เราพาไปเจอโค้ชหน่อย นะฮะ แล้วก็ให้ตามด้วยรอบประชุม หารอบ intro อย่างเงี้ย ให้เขาลองเข้าไปฟังดูก็ได้ เดี๋ยวนี้ฟังง่ายถูกไหมฮะ แต่ก่อนต้องเดินทางไปห้องประชุมถูกไหมฮะ มันก็ยากโอกาส cancel ก็สูงนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราโปรโมทดีๆ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียตังค์นะฮะ ก็เรียกว่าประหยัดเวลาด้วยถูกไหมครับ ก็มาเข้าซูมกันเข้าในรอบ intro กัน เราก็จะหารอบนึง แต่อย่าอย่าแค่ส่ง อย่าแค่ส่งภาพนะ ผมแนะนำนะครับว่าเราควรจะมีน้ำเสียงเราอะไปบอกความตื่นเต้นหรือได้โทรโปรโมท นะครับ เพราะผมลองแล้วครับ ใน ไลน์ไม่ได้ work อย่างเดียวนะฮะ หมายถึงใน ไลน์การส่งข้อมูลอย่างเดียวมันไม่ไม่ได้ work ขนาดนั้น มันเป็นแค่ได้ข่าวสารเร็ว
ค่ะ
แต่ว่าการที่เราจะโปรโมทอะไรต้องควรจะโทรหรือว่าได้ยินน้ำเสียงเห็นหน้าเห็นตานะครับแล้วก็อันที่ห้าก็คือตามด้วยสิทธิประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ตามด้วยธุรกิจ ตามด้วยโปรโมชั่นทริปท่องเที่ยวต่างๆ ถ้าเขาบอกว่า เขาไม่เอาเลยสักข้อ เราก็อาจจะบอกเขาว่าของานเดียว ลองไปดูงานใหญ่สักงานหนึ่ง ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่สนใจเลย ก็บอกเขาเฮ้ยสบายใจได้เลย เราทำธุรกิจนี้แบบไม่ตื้อไม่ง้อ ไม่ทำให้ลำบากใจแน่นอน อย่างน้อยเราได้ให้ข้อมูลเธอหมดแล้ว อ่ะ ถ้าเขาบอกไม่สนใจก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ต้องไปตื้อไปง้อนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องสำเร็จเพราะใครบางคนนะครับ เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์เลือก เรามีตัวเลือกเยอะ นะครับ ไม่ได้แปลว่ามีเขาจะสำเร็จ ไม่ได้แปลว่าไม่มีเขาก็จะไม่สำเร็จนะฮะ คือในธุรกิจนี้มันมันแบบอยู่ที่ตัวเราก่อนเลย นะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่ผมจะทำนะครับ ว่าจริงๆมันยังอยู่ใน step การเริ่มต้นนะครับ ก็คืออยู่ในขั้นตอนของ follow กับ find นะครับ ลูกค้าหนึ่งคนผมเล่าแผนแน่นอนนะฮะ
อืม
ยกเว้นเขาบอกว่าเขาไม่เอา ไม่เอาเราก็ไม่ได้บังคับ <laughs> แต่ว่าถ้าเราบอกเขาว่าพี่ถ้าพี่ใช้สินค้าแล้วเห็นผลขนาดเนี้ย ถ้าพี่มีรายได้กลับเข้ามาสักประมาณ สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาท พี่ว่าน่าสนใจไหม
สนใจค่ะ
ถ้าเขาตอบว่าไม่ โอเค <laughs> ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวไว้ถ้ามีอะไรเดี๋ยวค่อยอัปเดตกัน แต่อย่างน้อยพี่ใช้สินค้าดีก็ happy แล้วก็ดูแลแบบลูกค้า นึกออกไหมครับ แต่เขาบอกว่าเฮ้ยดีเป็นยังไงหรอ อันเนี้ยแหละเราก็ได้สปอนเซอร์เปิดโอกาสครับ แต่ก็
โอเค
มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ พี่ไม่จำเป็นต้องรอเขาใช้สินค้าก่อนก็ได้นะ คือจะมีคนแบบผมอะ่ะ ไม่รู้พี่พอนึกภาพออกไหมว่า คือจะมีคนแบบผมก็คือผมไม่ได้ ผมไม่ได้เข้ามาเพราะสินค้า ผมเข้ามาเพราะผมอยากมีโอกาสโอกาสที่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้น อยากมีโอกาสที่ทำให้เงินเดือนมันมากกว่าที่ได้จากงานประจำอ่ะ อยากให้มีรายได้อีกช่องทางหนึ่ง ผมเข้ามาเพราะตรงนี้นะ เพราะคนมาชวนผมแบบเฮ้ยใช้นู่นใช้นี่ดิ ดีนะดีนะ ผมไม่ได้สนใจอ่ะเพราะผมไม่มีเงิน <laughs> นะครับในตอนเริ่มอ่ะผมไม่มีเงินผมจะไปแบบไปเปลืองเปลืองทำไม แต่ตอนคนที่มาชวนผมอ่ะที่ผมเปิดใจเพราะว่าเขามาบอกว่าเออมันมีโอกาสทางธุรกิจหนึ่งที่ work มาก แล้วเขาก็เคลียร์ผมด้วยว่ามันไม่เหมือนเครือข่ายแบบที่เธอรู้จักนายรู้จัก ขอโทษนะฮะ ภาษาเพื่อนก็คือมึงรู้จัก <laughs> นะฮะผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นกูไปจับผิดให้ก็ได้จะมีคนที่เราไม่ไม่ได้เราต้องดูให้ออกครับว่าเขาอ่ะสนใจสินค้าเปิดที่เขาสนใจก่อน หรือเขาสนใจธุรกิจ อย่างผมใครมาชวนสินค้าชวนไม่ได้เลยแต่ถ้าชวนธุรกิจ อ่ะไหนลองไปดูถ้ามันไม่ผิดกฎหมายอยากดูว่ามันเป็นโอกาส อันเนี้ยนะฮะคือเราอาจจะข้ามมา ดูเรื่องของการเปิดธุรกิจเลยก็ได้แต่เราก็ต้อง ผมว่าเราต้องคัดรายชื่อเป็นสองกลุ่มอะ ว่ากลุ่มหนึ่งเปิดสินค้านะเปิดรีบอร์นเปิดสินค้าที่เขาสนใจกลุ่มหนึ่งเปิดธุรกิจ อันเนี้ยคือส่วนที่ผมใช้เป็นหลักในการทำธุรกิจนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วใครที่เขาไม่สนใจเราพักไว้ก่อนได้ ไม่จำเป็นต้องไปแบบทำให้เขารู้สึกไม่ดีนะ
อืม
คือเราเราพักไว้ก่อนรักษาสายสัมพันธ์ไว้ก่อนแต่ขอให้ได้คุยกันตรงๆว่าสนใจไม่สนใจไง นึกออกไหมฮะเพราะว่าเวลาผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีครับ พี่พี่เชื่อผมครับเรากลับไปอัปเดตได้ถ้าสายสัมพันธ์ยังดีอยู่ และเขาเห็นว่าเราสำเร็จมากขึ้น
อืม
แต่ถ้าเราสำเร็จมากขึ้นแต่เขาไม่ชอบขี้หน้าเราแล้ว <laughs> บายบาย <laughs> เขาก็คงไม่อยากคุยกับเรา อันนี้ก็จริงไหมนะฮะผมก็จะเรียกว่าแบบไม่ตื้อไม่ไม่ง้ออ่ะแต่ว่าขอให้เราได้ข้อให้ข้อมูลเขาให้ครบและเราได้เปิดโอกาสเขาอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ครับ
ประโยชน์มากเลยขอบคุณมากนะคะคุณคิม
ครับผม